ไปเก็บเดี๋ยวจะหายนะบริขารไปไว้ที่พักก่อน ถ้ายังไงจะมาก็ออกมา ถ่ายรูปกับโยมนะเดี๋ยวไปว่ากันเนาะหรือใครจะบันทึกภาพกับโยมก็ไปได้เลยนะ ให้นะบันทึกภาพอะไรต่างๆสามารถบันทึกได้เลยครับ ตามอิสระเลยนะใครจะบันทึกนะ ให้พระนั่งสูงกว่าบันทึกภาพเต็มที่จะเอามุมไหนอะไรยังไงได้ให้เลยเจ้าวาดบอก ถ่ายรูปได้เลยนะครับ สามารถเต็มที่ได้เลยนะครับ นะพิกัดไปเลยนะครับจะบันทึกยังไงอะไรยังไงมีป้ายตรงนี้ก็ได้ สามารถบันทึกได้ครับเต็มที่เลยผมขอยุติสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพ และฉลองพรรคใหม่
ที่นะครับที่ช่วยกันทำความสะอาดในอย่างต่างๆนะครับ
กับบรรดา ญาติโยมของเรื่องของการบรรพชาอุปสมบทนาคใหม่ ในนาม193 ปี ปรีชา101 ปีหลวงพ่อเงินและก็ เพื่อไทยเจริญอาพันธ์ เนื่องด้วยปัจจัยอย่างด็อกเตอร์คุณพ่อคุณ
เรียกว่า เปิดงาน สมโภชวัด กีรพนันหรือวัดบางคลานของเรา โดย เราได้นิมนต์ พระภาวนาวชิระไพศาลซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และก็มีเจ้าธรรม มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และเจ้าคณะพระสังฆาธิการได้กล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาโดยลำดับ กลางคืนของวันที่3นั้นเราจะมีพระสัปบุรุษแห่งหนังสือเสียง และตอนเช้า ต่อไปนั้นก็คือพิธีคณะกรรมการวัดก็ดีอะไร ต่างที่เกิดขึ้น ตามวัดวาอารามก็ดีอะไรก็ดีที่เขาศรัทธาหลวงปู่เงินทั่วประเทศนะโยมไปที่ไหนใครก็รู้จักใครก็อยากได้ ยิ่งบอกว่าถ้าเป็นพระมาจากจังหวัดพิจิตร นะโยมนะ มาจากอำเภอโพธิ์ทะเลก็ต้องมีหลวงปู่เงินมานะพอรู้ว่าเราอยู่จังหวัดพิจิตรเท่านั้นแหละไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมก็ต้องมีหลวงปู่เงินมานะโยมนะนี่คือบารมีของหลวงปู่เงิน ในขณะนี้อาตมาเองก็ นะ ปรารภพูดคุยกับพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ไปคร่าวๆก่อนแล้วก็จะลำดับ เหตุการณ์จะลำดับ กำหนดการคร่าวๆนะกำหนดการคร่าวๆเนี่ยก่อนจะถึงพิธีการ เราได้กราบอาราธนา พระสงฆ์พระเถรานุเถระพระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในวันนี้วันที่5โยม วันที่5เนี่ยก็จะติดงานถวายพระราชกุศลทำบุญเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9ทั่วไปในสถานที่ราชการตามวัดต่างๆฉะนั้นเราต้องรอนิดหนึ่งเจ้าคณะพระสังฆาธิการล้วนส่วนมากส่วนใหญ่แล้วจะประกอบพิธีตามวัด ก็ดีโรงเรียนก็ดีสถานที่ราชการก็ดีหรือ ที่ว่าราชการอำเภอต่างๆก็จะประกอบพิธีกันเพื่อทำบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล นะโยมนะ ก็จะทำกันหมดแต่วัดเราพอดีเรามาจัดงาน กำหนดงานวันที่3ถึงวันที่12มากำหนดทำบุญเรากำหนดทำบุญไปแล้ว นิมนต์ออกฎีกา นิมนต์พระไปแล้วก็เราก็รอได้นะรอได้เพราะว่าพระส่วนมากส่วนใหญ่จะติดแล้วก็ติดหลายรูปที่ไม่ได้มานะท่านก็ได้โทรศัพท์ บอกอาตมามาว่าติดงาน บ้างอะไรบ้างเลยมาไม่ได้ แต่ก็ส่วนมากส่วนใหญ่แล้วก็จะมาได้แล้วก็รอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งเป็นประธานสวดพระพุทธมนต์ในวันนี้ก็คือ หลวงพ่อ พระพิสารสาธุกิจรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร นะมาเป็นประธานสวดพระพุทธมนต์ ในวันนี้ พระเราจะนิมนต์พระสองชุด นะโยมนะนิมนต์พระสองชุดสวดมาติกาบางสกุลหนึ่งชุดและสวดพระพุทธมนต์หนึ่งชุดลำดับเหตุการณ์เดี๋ยวอาตมาจะลำดับกำหนดการคร่าวๆนะก่อนที่จะถึงพิธีการนะ ชุดแรกนั้น เราจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระที่มาสวดมาติกาบางสกุล ไปพิจารณาผ้าไตรที่ รูปหลวงปู่เราหลวงปู่เงินหรือหลวงพ่อเงินที่เราเรียกนะ จะที่นิมนต์มา ที่นิมนต์มาทั้งหมด สวดมาติกานั้นทั้งหมด15รูปนะมาติกาบางสกุล15รูปแต่เรา นิมนต์ท่านพิจารณาทั้งหมด15รูปเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นแค่10รูป นโยมนะขึ้นแค่10รูปเท่านั้นเองเพราะว่าเรามีอาสนะ ที่รับรองไว้แค่10รูป รูปที่หนึ่งนั้นก็คือหลวงพ่อพระครูพินิจพระครูพิจิตรพัฒนาธรเจ้าวาดวัดหนองค้านะ เจ้าวาดวัดหนองค้านี่ท่านเป็น พระ เขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์นะหลวงพ่อวัดหนองค้าเนี่ยท่านสร้างวัดวาอารามใหญ่โตมากและก็สร้างหลวงพ่อเงินใหญ่นะ หน้าตักอาตมาจำไม่ได้แต่ใหญ่มากนะโยมนะ หน้าตักนั้นประมาณน่าจะเกือบ10 วานะ ท่านทำท้องฟ้าจำลองด้วยนะหลวงพ่อ พระครูพิจิตรพัฒนาธรวัดหนองค้าเนี่ยท่านมีบารมีสร้างวัดวาอารามใหญ่โต รูปที่สองนั่นก็คือพระครูพิสารประภากรวัดท่านั่ง รูปที่3พระครูวิเศษชินทัศน์วัดท่าบัวรูปที่4พระครูวิจารณ์ปราโมทวัดยางพเนียดรูปที่5พระครูสิริพัฒนากร วัดบ้านตาดรูปที่6พระครูพินิจพัฒนาธรเจ้าวาดแม่เลขา เจ้าคณะอำเภอโพทะเลวัดพนม รูปที่7พระครูวินัยสังฆการวัดโพทะเลรูปที่8พระประหลัดชาตรี วัดห้วยยาว นะท่านเป็นด็อกเตอร์องค์นี้ท่านเป็น ด็อกเตอร์พระประหลัดชาตรีวัดห้วยยาว รูปที่9พระมหาไพโรจน์ธรรมรังสีเจ้าวาดวัดหนองไม้ที่อยู่ลาดหวาย ท่านมาช่วยงานตลอดนะลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ รูปที่10พระอธิการวิทูลโชติยาโนเจ้าวาดวัดดงเตยดงเตยก็อยู่ตรงท่าบัว รูปที่11พระสมุเฉลิมอภิจเตโช เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอโพทะเลวัดหางดง รูปที่12พระอธิการ ทินวัดคงคารามรูปที่13พระสมุสกลวิยศรีโรวัดปากรัต รูปที่14คือพระประหลัด หลวงพี่โตนะนี่เป็นเลขานุการรอง เจ้าคณะจังหวัด พิจิตรวัดคุณาราม รูปที่15เลขานุการ เจ้าคณะอำเภอ โพธิ์ไทรงาม15 รูป15 รูป ท่านก็ มาไม่หมดทุกรูปนะโยมท่านติดงานบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราจะนิมนต์ท่าน พิจารณาผ้าบางสกุลนะแล้วก็นั่งยัง อาสนะหรือโต๊ะเก้าอี้ที่ได้เตรียมเขาไว้ นะโยมนะ แล้วก็ เราจะ เจริญพรเรียนเชิญ ญาติโยมที่ เป็น คณะกรรมการวัดก็ดีหรือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในหมู่บ้านก็ดีเช่น ท่านนายก เทศบาลตำบลหนองคามท่านกำนันสมปองกรสราวุธ กำนันตำบลหนองคาม แล้วก็ อาจารย์พรบ้านเพ็งอาจารย์กมลสมเกิด อาจารย์สำเนาหรืออดีตผอ.โรงเรียนผอ.สำเนาสุวรรณหงษ์ แล้วก็ท่านสมภพสวยแย้มโพไทยซึ่งเป็น รองประธานมูลนิธิ หลวงพ่อเงินวัดช้างนะ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะได้ส่งชื่อเขาไว้ก็ รายชื่ออยู่ที่กองอยู่ ก็ เดี๋ยวจะประกาศเรียนเชิญโยม ที่มีชื่อ ทีละสองท่านนะท่านประกาศครั้งละสองท่าน ขึ้นไปทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าหลวงปู่ ท่านครั้งละสองท่านนะขึ้นไปทอดผ้า แล้วก็นิมนต์ท่านขึ้นไปพิจารณาผ้าทีละสองรูปนะ และรายนามพระ สงฆ์ พระเถรานุเถระ ที่เจริญพระพุทธมนต์นั้นก็คือหนึ่งพระพิสารสาธุกิจรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรวัดธรรมราม รูปที่สองพระครูวิรุณธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอ บัวตะเล วัดพนง รูปที่สามพระครูวิชิตปัญญาวุฒิวัดบ้านน้อย ณ ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพิสารสาธุกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรท่านได้เดินทางมาถึง ยัง มณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พิจารณาผ้าแล้วก็ขึ้นอาสนะสงฆ์ นะเราก็จะได้ประกอบพิธีกัน รูปที่ ห้า รูปที่สี่พระครูวิรุณธรรมทัศน์เจ้าคณะตำบลท่าเสาวัดธรรมไฟรูปที่หก รูปที่ห้าวัดมหาประจักษ์อาภาธโรเจ้าคณะตำบลหัวน้ำนะ วัดพร้าว รูปที่เจ็ดพระครูพิสุทธิ์ ปัญญาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลท่าบัววัดหลวงรูปที่แปดพระครูโสพลธรรมวิสุทธิ์เจ้าคณะตำบลท่านั่งบางคลานวัดบางแดงนี่ท่านก็ไม่มามันก็ติดงานกันเยอะวันนี้พระครูวิจักรธรรมโมภาสเจ้าคณะตำบลทุ่งน้อยวัดอินทร์พงใหญ่พระครู วิจิตรธรรมโกวิทเจ้าคณะตำบลบางราย เจ้าวาดวัดบางรายใต้รูปที่11พระครูวิชิตสังฆโสพลเจ้าคณะตำบลท่าขมิ้นวัดท่าขมิ้นรูปที่12พระครูสุวรรณธรรมรัตน์ เจ้าคณะตำบลวัดขวางวัดสุวรรณรังสีณ ขณะนี้ พระสงฆ์ พระนวกะพระผู้บวชใหม่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลได้ นมัสการกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพิสารสาธุกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ซึ่งมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ในวันนี้นะ มีทั้งหมด15รูปครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมื่อวานนี้เราได้บวช15รูปแล้วก็มีพระพี่เลี้ยงบ้างอะไรบ้างหลายรูปนะ แล้ว
ครับสำหรับพิธีการนะครับในวันนี้ มีการบำเพ็ญกุศลนะครับนะทำบุญอุทิศถวาย ในวันครบรอบหลวงพ่อเงินนะครับมรณภาพมา101 ปีนะครับหรือ101 ปี นะครับ และการวันที่5นะครับและการบำเพ็ญกุศลถวาย นะครับ พระกุศลแด่สมเด็จพระบรม ราธิบดีศรี สิงหมหาวชิราลงกรณ์นะครับมา อิศรภูมิพลราชรางกูลนะครับ กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามมินทราผมก็ได้เชิญนะครับนะท่านผู้มีเกียรตินะครับนะที่มีรายชื่อที่จะทอดผ้าไตร นะครับ ครับสองท่านแรก ขอจุดธูปเทียนที่นี้ก่อนนะครับเนี่ย